ระยงระยางพลุงพลัง โอ้โห ตัวนี้ตัวนี้เบิกอยู่ครับยังไม่มา ของยังไม่มาส่ง นะครับชุดสายไฟก็ มีแค่ ชุดมาเฉยๆไม่มี อุปกรณ์เพิ่มมา ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับอีกรอบหนึ่ง ช่วงบ่ายๆนะครับผม ตอนนี้ก็บ่ายบ่ายบ่ายไม่รู้บ่ายเท่าไหร่แล้วแหละ <laughs> มัวแต่ทำงานอย่างเดียว ไม่ได้ดูเวลาเลย อ่ะสวัสดีแล้วก็ทักทายนะครับผม วันนี้ก็ขมุกขมัวอยู่กับ คันเดิมนะ ไม่ไปไหน นะครับทำไปเรื่อยๆ ไล่ระบบสายไฟหลังจากที่ เมื่อเช้าลงมือ นะครับไล่ ออกมา ทุกจุดเลยนะครับ นี่ นี่ออกมานี่นะครับ สายไฟวุฒเข้าไปในหัวเก๋ง นะครับ แล้วก็ มานี่ตามนี่ก็ไล่ยึดกาว ต้องค่อยๆไล่ไปทีละจุดครับ เพื่อจะได้รู้ว่าสายกาวมีกี่จุด ก็ยึดให้แน่นนะครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆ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  นะครับ จนกระทั่งมาถึงชุดแบตเตอรี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดสายไฟแบตเตอรี่ขึ้นมานี่จะเป็นชุดกล่องฟิวครับ ชุดกล่องฟิว นะแล้วก็จะมายึด เสียงเซ็นเซอร์กันขโมยหรือแต่กันขโมยนี่แหละ นะครับเดี๋ยวจะมายึดอยู่ตรงนี้นี่ นะครับ ยึดเสร็จปุ๊บก็ ไปนู่น นะ นี่อันนี้ผม ใส่ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าระบบไฟเขาเดินมาลายนี้นะครับเข้ามานี่ปุ๊บ ก็จะมาที่ชุด ปั๊มเบรกนะครับผมชุดปั๊มเบรก เอ บี เอส นะครับเข้ามานี่นะฮะ อันนี้ก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยหมดแล้วฝั่งนี้ นะครับยึดกาว ปลั๊กตัวนี้ก็จะเป็น ปลั๊กมอเตอร์ปัดน้ำฝนเดี๋ยวจะไปเอามอเตอร์ปัดน้ำฝนมาใส่ นะครับผมจะได้ใส่ชุดปัดน้ำฝนเข้าไป แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ก้านปงก้านปัดอะไรนะเพราะว่ายังไม่ได้มีกระจกนะครับก็ไล่ไล่ไว้ละไล่ให้มันรู้ว่าโอเคสายไฟมานี่นี่นี่เนี่ย ส่วนไอ้ปลั๊กตัวเนี้ย ผมตอนแรกผมก็งงเอ๊ะมันเป็น สายเดียวกันเสียบเข้าหากัน นี่ครับ งงเลยผมนี่ นี่เป็นเป็นหัวเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ตอนแรกผมก็หาปลั๊กเอ๊ะปลั๊กมันอยู่ไหนวะในที่สุดก็รู้แล้วนะครับมันย้อนไฟกลับนะครับผม ย้อนไฟกลับถ้าอยากจะรู้ก็นี่ตามมาที่ ชุดสายไฟของมันนะครับนี่เขาก็จะเสียบคาไว้อย่างนี้อยู่ นี่ครับ นี่เขาก็เสียบคาไว้อย่างเงี้ย นะ นี่ ไล่ตามระบบสายไฟ เดิมของเขานะครับ ก็ไม่มีใครรื้อเราก็มีแต่พวกเรานี่แหละรื้อกันเอง <laughs> นะครับก็ ชุดนี้ก็ยังติดห้อยอยู่กับ ไส้กระสือ นะครับอันนี้ก็เป็นชุดไฟหน้าเดี๋ยว เก็บไว้ก่อน ซากติดซากอ่ะ แล้วก็ ชุดนี้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ปลั๊กตัวนี้ก็เสียบแล้วอยู่ข้างล่างนี่ครับ นะเดี๋ยวให้ดู มีข้างล่างตรงนี้อีกเห็นไหม อู้เยอะมากเลยสายไฟ นี่ครับตอนนี้ก็เสียบเข้ามาหมดแล้วนะครับ อัดเข้ากล่องเรียบร้อยนะครับผม จับยัดทีนี้ก็จะใส่พลาสติกซุ้มล้อนะครับ ส่วนสายไฟตัวนี้เป็นของชุดกล่องหน้านะครับกล่องหน้า ก็เดี๋ยวไว้ทีหลัง นะครับ ไว้หลังจากที่พี่เก่งมาดูเครื่องให้ก่อน นะครับมาเอา เขาเรียกว่าอะไรมาใส่วาล์วใบมาใส่ฝาสูบนะครับพี่เก่งจะมาใส่ฝาสูบแล้วก็ เอ่อ อะไรอีกอ่ะเอ่อก็จะมี หลังจากนั้นก็จะมี ติดกระจกเพิ่มเนาะ หลังจากที่พี่เก่งใส่พวกนี้หมดไปแล้วใส่สายพาน timing ให้ใส่อะไรให้ผมผมก็จะมาประกอบหม้อน้ำรังผึ้งแอร์เติมน้ำยาแอร์ นะครับ ก็จะได้ถึงขั้นตอนที่ อ่า เอาง่ายๆว่าเกือบเสร็จนะครับ แต่คือถ้าพี่เก่งมาใส่สายพานเนี่ยก็ต้องลองสตาร์ทเครื่อง ให้ได้นะครับเพราะว่าเนี่ยผมถึงต้องพยายาม ใส่ตัวอื่นให้ครบไงตอนนี้นะครับอันไหนที่มาผมก็จับมาใส่ นะครับส่วนตัวเครื่องยนต์เราก็ไม่ได้ไปยุ่งด้วยตอนนี้ นะครับ หรือไว้ให้แกเฉยๆนะ ก็มีคอมเมนต์ อยู่คนหนึ่งนะครับ บอกว่าคนหนึ่งเลยนะ คอมเมนต์เข้ามานี่เหมือนมาหาเรื่องอะนะครับเหมือนมาหาเรื่องเลย เออ เหมือนมาหาเรื่องเราตั้งใจมาหาเรื่องเราเลยแหละ แต่ พี่ๆน้อง เอฟ ซี หลายคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับ ที่บอกว่าอ๋อรถรุ่นนี้เป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันต้องมีตัวจับ ชุด เราลิ้นชุด timing ไว้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็แนะนำวิธีนะครับแต่มันมีอยู่คนคนหนึ่งเลยนะครับคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเลย นะครับ ผมพยายามเข้าไปในในใน ในใน ไอ้นี่ของเขาอ่ะเขาเรียกว่าอะไรในช่องคอมเมนต์ของเขาอ่ะ มันเข้าไม่ได้นะครับเหมือนกับเขาปิดกั้นไว้ แล้วคอมเมนต์มากวนมากเลยแต่ว่ากวนบาทาเลยแหละนะครับ แต่ ผมอยากฝากไว้เลยนะ ผมบอกเลยว่าคุณน่ะ ถึงคุณจะคอมเมนต์มาให้ด่าผมหรือว่าผมยังไงเสียหาย คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอกเพราะว่า ยิ่งคุณคอมเมนต์มาเสียหายผมก็ยิ่งอยากจะเก่งอ่ะเออผมก็ยิ่งอยากจะทำให้มันเก่งขึ้นน่ะ นะครับ ถามว่าผมไม่ต้องเก่งถึงกับโหไปทำอวดคนโน้นคนนี้หรอกแต่ว่าคือผมก็ทำเท่าที่ผมทำได้นี่แหละนะครับเท่าที่ผมทำได้อันไหนผมทำไม่ได้ผมก็เรียก เรียกช่างคนที่เขาเก่งมาทำให้นะครับ แต่ถ้าเป็นระบบสายไฟเนี่ยเดินเดินเข้าเดินออกหรือไล่ไฟเนี่ย ผมผมได้นะผมก็ได้อยู่นะ ถึงเราจะไม่ใช่ช่างฝีมือระดับเกรด เอ แต่เราก็ทำได้อะนะเราก็ภูมิใจที่เราทำได้นะครับ ส่วนไอ้คนที่คอมเมนต์มาว่าเราเนี่ย ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า นะครับไม่รู้ว่าเขาภูมิใจในตัวเองตรงไหน หรือว่าภูมิใจที่ได้คอมเมนต์มาว่าให้พวกเราก็ไม่รู้ นะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายคุณนะมันเป็นสิทธิส่วนตัวของคุณแล้วกันนะครับคุณอยากจะพูดอะไรก็พูดไปนะครับแต่อย่าจะเจอหน้ากันถ้าเจอหน้ากันแล้วมันจะมีเรื่องนะครับผม อ่า นี่ครับผมก็ทำอยู่คนเดียวของผมเนี่ย แล้วก็ผมไม่ได้เป็นคนรื้อด้วยนะครับอ่าหมายถึงว่ารื้อระบบไฟหรืออะไรออกไปเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนรื้อก็จะมีชุดอ่าช่างตัวถังที่เขาจะรื้อออกนะครับแล้วเราอ่ะแล้วแล้วผมถามพี่ๆน้อง เอฟ ซี นะ ลองนึกภาพออกให้ออกนะว่าไอ้คนหนึ่งรื้อนะครับ แล้วก็รื้อไว้นานๆเนี่ย แล้วอยู่ๆอย่างผมเนี่ยมาทำอ่ะ มาประกอบกับอ่ะแล้วนึกภาพดูดิครับว่าว่าการที่เราจะมาประกอบกับอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมาประกอบกับแล้วแบบ ทำได้เร็วอะไรเงี้ยมันต้องมานั่งคิดนะว่าเฮ้ยเขารื้อออกทางไหนวะเขาเอาเข้าทางไหนวะ อ่า เราก็ต้องมาหาจุด นะครับมาหาจุดที่ ที่เอ่อสายไฟมันไปนะครับ ทางที่สายไฟมันไป เราก็ต้องมาหาจุดนะครับไม่ใช่ว่าโอ้จับยัดจับยัดจับยัดไม่ใช่นะครับ คือมันต้องค่อยๆค่อยๆมาไล่ไปเรื่อยๆไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมเนี่ยอย่างตอนนี้ก็คือหลังจากที่ ผมเอ่อ ใส่ระบบไฟข้างนี้น่าจะจบน่าจะเสร็จแล้วนะครับก็จะเอา พลาสติกซุ้มล้อเนี่ยยัดเข้าไปลองดู นะครับถามว่ายัดเข้าไปลองดูเนี่ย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 นะครับ นี่ยัดเข้าไป นะครับผม ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า อ่าหลังจากที่ยัดเข้ามาแล้วเนี่ยทรงมันจะอยู่ตรงไหน นะครับมันจะอยู่ทรงยังไง มันไม่ใช่ อ่าจะทำคิดอยากจะทำก็ทำได้นะ เราก็ต้องมานั่ง จับทรงมาไล่ดูนะครับนี่ ต้องมาดูอย่างเงี้ยนี่เห็นไหม ร่องเขาตรงไหม นะครับ เขาอยู่ยังไงรูเขาตรงไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยรูเขาเนี่ยเนี่ยมันจะมีรูเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยมันจะมีรูเห็นไหมเนี่ย เนี่ย นะครับ เนี่ยหลังจากที่เราใส่เงี้ยเดี๋ยวเราก็มาไล่ใส่ นะครับเดี๋ยวพี่ๆน้อง เอฟ ซี ก็จะได้เห็นนะครับ อ่าผมจะมาไล่ใส่ให้นะครับก็ไม่ได้มีใครมาทำช่วยผมและไอ้คนที่ปากดีคอมเมนต์เข้ามา อ่ามาว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้นะมันก็ไม่ได้มาช่วยผมทำ นะครับถ้าคุณเก่งอ่ะคุณก็ทำแล้วคุณกล้าทำแล้ว อ่าโพสต์ลงให้คนอื่นได้เห็นได้ดูไหมนะครับ อันเนี้ยสมมติว่ารถคนที่เขามีฟอร์ดนะครับคนที่เขามีฟอร์ดรุ่นเดียวกันกับพี่วุฒิเนี่ย ถ้าเกิดว่ารถเขา อ่าพลาสติกซุ้มล้อขาดผมทำให้ดูผมรื้อให้ดู อ่าพี่เขาก็จะเอาไปทำได้น้องเขาก็จะเอาไปทำได้นะครับก็เราก็จะได้บอกว่าเออตัวนี้มันไม่ได้ยาก อ่าตัวนี้มันยากนะตัวนี้มันไม่ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า มันก็จะได้แบบแชร์ประสบการณ์แบ่งปันความรู้ไปด้วยนะครับผม อ่า ไม่ใช่จะเก่งแต่คอมเมนต์ว่าคนนู้นคนนี้นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ คนที่เก่งเหลือเกินไอ้เรื่องคอมเมนต์ว่าคนอื่น นะครับแต่พอให้ทำจริงๆแล้วทำไม่ได้หรอก นะส่วนคนที่เขาเก่งจริงแล้วคอมเมนต์มาแนะนำอ่ะผมมายกมือไหว้เลยครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็บอกแล้วว่าผมก็ไม่ใช่ช่างที่เก่งอะไรผมก็แค่พอทำได้นะครับตัวไหนที่ทำไม่ได้ก็ต้องเรียกช่างตามช่างเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรา สายหนึ่งเขาสายหนึ่งอย่างสายเครื่องเนี่ยผมก็ต้องตามช่างเครื่องแต่ตัวไหนที่ผมพอทำ รอเขาไว้ก่อนได้ผมก็ทำนะครับมันก็ไม่ได้ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเนาะ อ่าอย่างบางคอมเมนต์บางคอมเมนต์มาก็โอ้ยเก่งแต่ปากโอ้ย ทำเป็นอวดเก่ง โอ้ยเยอะแยะ สารพัดนะครับ สารพัดเลย แต่อยากจะให้มาเจอหน้างานจริงๆมั่งไอ้คนที่คนที่คอมเมนต์อย่างเงี้ย ว่าคุณจะทำได้ไหม อ่าแล้วรถสภาพรถแต่ละคันมานะผมให้ดูนะนี่ อ่ะไอ้พวกเก่งๆอ่ะมันจะทำได้ไหมผมถามหน่อยสิ นี่ผมให้ดูเนี่ยนี่อย่างสภาพอย่างเงี้ย อ่าคอมเมนต์มานี่โอ้ยเก่งเก่งเหลือเกินไอ้เรื่องคอมเมนต์เนี่ยเนี่ยอย่างสภาพอย่างเงี้ยคุณทำได้ไหมแต่อย่างนั้นอ่ะเขาทำได้ นะครับเขาทำให้มันกลับมาเป็นรถได้ นะครับอย่างสภาพคันนี้เนี่ยผมพามาดู เอ่อผมลองให้คุณทำนะครับ ผมลองให้คุณทำเลยไอ้คนที่คอมเมนต์มาว่าเก่งๆเนี่ย เนี่ยคุณจะทำได้ไหมเนี่ยเนี่ยเขาลื้อออกหมดแล้วเนี่ย นี่ ก็ต้องทำให้มันกลับมาเป็นรถที่ใช้งานได้นะครับเนี่ยสภาพเนี่ยยับเยินเนี่ย ก็มีคนมารื้อก่อนแล้วไม่ใช่ว่าผมต้องมารื้อไว้ให้ทุกคันนะครับแล้วก็ผมก็ต้องมาประกอบกับทุกคันไม่ใช่นะครับคืองานมันจะเป็นการคนหนึ่งรื้อคนหนึ่งทำคนหนึ่งประกอบนะครับมันก็เยอะ หลายระบบหลายขั้นตอนนะครับ นี่ อย่างพี่เขาทำพี่เขาก็รื้อกันชนฉีกขาดก็ต้องมาซ่อมนะครับ ไอคนที่ เก่งแต่ปากอ่ะโอ้เลิกพูดนะครับแล้วก็ลงมือทำ นะครับเขาจะได้ว่าคุณเก่งจริงนะแต่ผมอ่ะไม่เก่งหรอกนะครับตัวผมเองไม่เก่งหรอก แต่ผมพอทำได้ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ การที่เราจะทำอะไรได้เราก็ต้องลองผิดลองถูกมาก่อน นะ ไม่ใช่ว่าเอาฝีปากมาคุยกัน นะครับเราต้องเอาความสามารถมาวัดกัน นะครับผมเจอคนที่เก่งกว่าผมก็คารวะผมก็ยกมือไหว้นะครับ ส่วนผมเจอคนที่ ไม่เก่งเราก็ต้องถ่ายทอดให้เขาเราก็ต้องแนะนำเขาว่าเออตัวนี้มันต้องทำอย่างนี้นะมันต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ไปอย่างนี้ นะครับ มันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนความรู้กันบางทีคนที่เขารู้ไม่เท่าเราเขาอาจจะรู้ในส่วนที่ที่เราไม่รู้ก็ได้ นะครับ ก็เลยฝากบอกนะครับฝากบอกพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลย ที่เข้ามานะครับ เราอย่าไปตัดสินคนอื่น ด้วย ความคิดของเราเองนะครับจงตัดสินคนอื่นด้วยการกระทำของเขา แล้วก็มาดูตอนที่รถเสร็จไม่เสร็จจะวิ่งได้ไม่วิ่งได้ก็ค่อยมาดูกัน นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วกันนะครับ พูดเยอะก็หาว่าเราพูดมากอีกนะ พอเราทำให้ดูก็มาบอกว่าเราอย่างงุ้นอย่างนี้อีกโอ้ปวดหัวไปแล้ว